ตัวว่ะแต่ไม่บอกหรอกตัวอะไรแต่อันนี้มันรอฟัดดำได้เนี่ยน่ากลัว
อืม
รอฟัด
เราฝันดำน่ากลัวมาก
ทำไมหมาถึง ละครับเผลอก็ไอ้คนข้างๆผมเนี่ยครับมันรอฟัดดำอยู่
11K เลยเหรอครับท่าน
ไม่บอกหรอก <laughs> โอ้ย เฮ้ยไอ้นี่แม่งชอบมีอะไรอยู่เรื่อยเลยวะอะไรวะเอาตามไปดู
เอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยนุก
ให้มันรู้กันไป
มึงตองเหรอ
ให้มันรู้กันไป
มึงไม่ตองมึงไม่ได้กินกูแล้วกูบอกก่อน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้ทุกหมดตูด สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้อยู่กับเกมไพ่เท็กซัสนะไพ่เท็กซัสหรือเกมที่ เป็นเกมไพ่โป๊กเกอร์นั่นเองนะฮะที่ฝรั่งเขาชอบเล่นกันเป็นเกมที่ ใช้จิตวิทยาในการเล่นด้วยนะแล้วก็ดวงด้วยวันนี้เรามาแพ็คคู่กับคุณนุกพาเพลินเช่นเดียวกันฮะกับทุน 200,000 ฮะก็ประมาณ50 บาทนะเกมนี้มัน M ละ250นะครับคุณนุก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มา คุณนุกคาดาก
เดี๋ยวเปิด
<laughs> คุณนุกคาดากมาแล้วมาเราจะเลือกห้องเฮ้ยนุก
ขอ อนุญาตเปิดคลิปแป๊บนะฮะขออนุญาตเปิดคลิปแป๊บ
มาห้องนี้กัน นี่
กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่channel คุณนุกพาเพลินนะครับ
คนหายหมดเลย
นะ
78ผ่านก่อน
วันนี้จะเริ่มเป็นเกมใหม่นะครับเป็นไพ่เท็กซัสนะครับไพ่เท็กซัสนะครับก็ยังอยู่ในเครือเดียวของ 9เกมแต่ว่ามันเป็นคนละแอปกันนะ
อุ้ย โอ้ย เคมา 2K ฮะไม่รู้ว่ารักไก่ป่ะแต่ว่าเนาะ
หรือโป๊กเกอร์นั่นเองนะครับนั่นเองเรามาลองดูกันนะครับว่ามันจะเกิด
มา นุกตามมาห้องนี้นุกมาห้องระดับกลาง27978
อย่าง ไป 27978ใช่ไหม7978อันนี้นะครับเราจะเป็นการ
ใช่ 27978 เชิญเพื่อนได้ไหม
ค้นหาห้องนะครับขึ้นแล้วก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะมานั่งข้างๆกับคุณบอมนั่นเองเนาะ
โอ้ โหแมมไอเนี่ยมันชอบมันเทมาหลายรอบแล้ว อาจจะชอบรักไก่ นุกมาใช่ป่ะ
จะเป็นการ เรียกว่าอะไรอ่ะ
โหยสุดหล่อนี
ไก่ได้ ถ้าเราไม่มีไพ่ดี
่
แต่
มอบก่อน
เกมนี้เราจะไม่บอกไพ่กันนะครับ
ไม่บอกใครกันเราจะกินกันเอง <laughs> มาตอนนี้คู่ต่อสู้เรานะฮะ คนนี้ชอบเท 2K ดูนะ ถ้านุกผ่านนะมันเท 2K เลย คนข้างๆเนี่ย
เราเทก่อนเลยครับถ้างั้นเราเทก่อนเลยถ้าเราเทก่อนเลย
คนข้างๆชื่อสนุกเว้ย ชื่อสนุกชื่อสนุก โอ้
โอ้โห
ฟัดระวังฟัดจิกใบเดียวนะครับตัวนี้ฮะไพ่ออกมา สีจิก 4ใบ
โอ้โห
เทมา 9K ฮะนุกเอาไหมนุกติดจิกเปล่า
มอบสิครับ
ไม่มีจิกเลยใช่ป่ะ
ไม่มีเลย
เนี่ยน่าถือจิกอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าจิกเล็ก
แต่ผมคู่แม่มาคู่แยกนะน่าลุ้นนะเมื่อกี้เนี่ยแต่
เป็นบิ๊กบายด้วย ถือ 3ถือไพ่เน่ามากเลยนุ
มันเสี่ยงอะท่านผู้ชม เราก็สองคู่อีกคนหนึ่งฝัดแน่ๆ
กบอมยอมตอนนี้ไพ่เน่ามาก ไพ่สุดเน่า
นะครับแต่ลองดูว่าทุนเรา
ลองดู
200,000นะครับ
ผ่าน
จะยังไง
โอ้โห10
สิบ
ไม่เข้าเลย
แหม่ม 10 2
ไม่เข้าเลย
ไม่เข้าเลยครับ
ถ้าตอนไหนไพ่สวยเราจะ
โอ้ย 6M อะ
โอเคโอเค
อ๋อโอเคขอโทษครับขอโทษโอเค
นุกตามครับ
โอเคตามที่รออะไรอ่ะ
นุกไพ่อะไรนี่หมอบแล้วไพ่อะไร
ออินเลย
โอ้โห โอ้ถือแม่มเอโอ้ยโดนฟัด
โอ้โดนฟัน
เคกิน <laughs> โดนฟัดเค โอ้ยเอาแล้วครับเรียบร้อยหายไป 30K ครับท่านผู้ชมดูดิว่าผม
โอ้ย มันน่าได้นะท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี้ย
มันน่าได้นี่ถือเอเจ็ดแดงด้วยนะเนี่ย
อืม
ไพ่สวยอะไป 6K นี
แล้วผมลืมไปตั้งค่า
่ไง 6K ไว้ 6K
การอัดคลิปผมอย่างเงี้ย
ไพ่มันสวย
ถ่ายได้สูงสุดแค่20 นาที
คนนั้นนงดีมากอะฟัดเข้าว่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตัดต่อคลิปเอาแล้วกัน
โอ้โห KK แม่มสี่ไม่มีแดงเลย
โอ้โห
คนที่ตามเนี่ยใช่ไหมคนที่ตามมาถือไพ่สูงหมดเผื่อมีคนติดเค
ไป เปิดมาสวยงาม ต้องมีไม่แน่ว่ะว่าเคออกไปสองไม่แน่ว่ะ
อาจจะมีคนถือเอท คนนี้ชอบ
มีคนถือเอ็ดแน่ๆ
คนนี้เทว่ะ
เกม13,000
ไม่รู้คนนี้มันชอบไก่ไม่รู้ไก่หรือเปล่ายังจับไก่ไม่ได้มอบก่อน ไม่รู้ไง ยอมก่อนยอมก่อน เราต้องใจเย็น ไพ่ไม่เข้าเราไพ่ไม่เข้าเรา
ไพ่ไม่เข้าไพ่ไม่สวยก็หมอบหมอบไปก่อนนะครับ
นุกทำไมไม่เห็นรูปนุกขึ้นเลยวะเห็นเป็นคนอะไรเอ่ยอะ
คนเลยเอ่ยคืออะไรก็นี่ก็รูปคนปกตินี่ก็รูป Facebook ปกติอะเนี่ย
ไม่เห็นอะ
ไม่เห็นอะไรผมยังเห็นคุณหน้าคุณปกติอยู่เลย
ไม่ถึงวันนี้ไม่เห็น เห็นเป็นรูปคนไม่อัปโหลดรูปอะ
เน็ตคุณเน่าเน็ตคุณเน่า
โอ้โห
อย่างนี้มันสามารถเปลี่ยน
เทมา 13K ครับ
เราสามารถเปลี่ยนคนได้นะครับนี่ไงใช่ไหมสามารถเปลี่ยนคนได้
เศรษฐีน้ำมัน 300M โอ้โหถือชิปอยู่5 ล้าน เกมนี้ชิป5 ล้านก็ ตีเป็นเงินมูลค่าประมาณ
1,250
1,250 บาท โอ้โหเจเข้าครับคนนั้นถือคู่99ไม่น่าทำไมถึงเทวัด
โอ้โห แหมอีกคนมีแค่มันโชว์มีตองห้าแล้วไม่สู้ก่อนล่ะครับ
คน นั้นโชว์ 5 อ้าวใครจะสู้ล่ะไพ่เล็กกันนะ ก็ถึงว่าไพ่ดีมันต้องเทอัดก้อน
อุ้ย
นั่นไง โหดว่ะ <laughs> เอาว่ะอย่ากดผิดนะ นี่ถือแมมสองนี่ถือแมมสองไม่เอาออก
เอง นี่สามกับเอ็ดยังต้องหมอบอ่ะมีเอ็ดก็หมอบอ่ะไม่สู้อ่ะ
ออกอย่างเงี้ย เขาถืออะไรไม่รู้เผื่อถือไพ่สวยบางคนถือแค่ไพ่สูงๆหน่อยก็เทแล้ว6
ถ้าเมื่อกี้มีทุนเยอะหน่อยหืม
ทำแบบพูดทำแบบพูดท่านนก
เอ้าเทง
โอ้โห เฮ้ย ไพ่อะไรบอกหน่อยมอบแล้วไพ่อะไร
เอเอเอ
เอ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 ไม่มีใครสู้อ่ะดูทรง
ไอ้ห่าไม่ใจกันหน่อยวะแม่
เทเกิน ไม่มีใครตามหรอกมึง
อ่า
ต้องลง
ผมบอกก่อนนะครับ
เทเบาๆก่อน
ถ้าเราค่อยๆเทอ่ะเรามีสิทธิ์กินนะครับแต่ว่าผมอยากลองดูว่าจะมีคนตามไหมอยากลองดูเฉยๆเพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยไอคนเนี้ยมันเทมานะครับเราก็เลยว่า
เออ ตกกัก
จัดหนักอุ้ย ยัดไป 8K อุ้ยกดมา 21
โอ้โห เทมา 21เลยว่ะ เอาเรื่องว่ะ ต้องลองดูสักหน่อยว่ะ
เรื่องจริงว่ะ
ลองว่า อ้าว
ไป 3-4 ไป
เฮ้ยนุกใจเย็น
เอาดิ
<laughs> นุกใจเย็น
เอาดิ
เฮ้ย
เอาดิ
ดูไพ่ก่อนสิ
เออ เออ
ใจเย็นๆไอ้เพื่อนเกลยไอ้เพื่อนเอ้ยอ้าว
โอ้ ยเฮียแล้ว
อ้าว
โอ
อ้าว
้ยการยา
มา มา มาอุ้ยไอ้นุกเอาว่ะเฮ้ย นุกถือไพ่คู่ชัวร์ นุกถือไพ่คู่ชัวร์ ดูทรงแล้ว ถือไพ่คู่แน่นอน เอ็ดมาท้ายนะ โอ้ยไอ้นี่มันมีโอ้โห เอาว่ะดูมันได้ว่ะ ถือเอสามติดหกตัวเดียวนี่เอาไปเหรอ
เฮ้ยแต่ไอ้นี่นะเมื่อกี้เนี้ยไม่ได้เงินหลักนะครับไม่ได้เงินหลักเขาเงินหลักอีกคนหนึ่งได้ไปแทนนะ
นี่
เราแพ้ไป
โดนไปเกือบแสนแล้วเนี่ย ไพ่ไม่เข้า
<laughs>
แม่มาเองนี่จบเลยอุตส่าห์ถือสวยด้วย
อย่ามาแหย่มกับผม
เอาละครับโดนนุกกินไปหน่อยหนึ่งแต่ก็ขาดทุนกันอยู่นะเราเนี่ย
ขาดทุนกันอยู่ยังขาดทุนทั้งคู่เลย
เกมนี้มันต้องดวงด้วยมันต้องรอจังหวะดีๆเลยแหละ ถ้าใครใจร้อนนะไปก่อน
ผิดครับกดอะไรแบบเนี้ย ตรงกลางตรงนี้
ถ้าเป็นตามเมื่อกี้แล้วก็
ผิดแต่ตรงไหนเนี่ย
สวยเลย ตอนนี้เราอย่าไปสนใจฮะว่าเราขาดทุนเท่าไหร่นะเราสนใจแค่ว่าเรามีชิปเท่าไหร่พอ
สามารถลดชิปฟินตรงนี้ได้นะถ้าเรา มันจะเป็นไปโดยเวลาและทีละนิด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 ก็ยังดีจะเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ
2K เอาว่ะ นุกนายมอบไปแล้วเหรอ
บอกไปแล้วแต่ผมมีสองคู่นะผมมีคู่เจ็ดเลยในเนี้ยผมมีเจ็ดในมือตัว
ไม่น่าจะมีใครถือเค ถ้ามีใครถือเคคงจะ นี่แล้วล่ะ
ถ้าผมสู้ไม่น่ามีสิทธิ์ได้
ใช่ไม่น่ามีใครมีนี่ก็ไม่มีแต่ว่าถือเอทอยู่ ถ้าไม่มีใครมีคู่ก็ลองใกล้ดู ก็ลองใกล้ดูครับ ไอคนนี้มันอยากเห็นไพ่นี่มากไม่ใช่หรอก
แบบไอ้นี่ไก่แน่
อยากดูไพ่คนเนี้ยอยากดูไพ่มานานแล้วว่ามันเล่นสไตล์ไหน
ไก่แน่ไก่แน่ฟันธงครับ
แค่ 2K ตามมาดูเฉย ตามมาดูเฉย นะ
นั่นไง
6
โอ้โห
คนนั้นมี7นิ่งกันหมดเลย
เจ็ดเจ็ดเอที่
นี่ถือเอท8
ผมเล่นสู้ผมก็แพ้อยู่ดี
เอาว่ะเมื่อกี้เกือบกินกันนุกแล้วโอ้โห ใจมันได้มันกล้ากินเพื่อนเลย
อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งอะพูดเลย
กล้ากินเพื่อนเลยนะน่ะ ปึ๊บ เอาครับอุ้ย
อุ้ย
เอเอหรือเปล่าให้คู่แน่ๆเลยไม่ก็พวกเอทแมมเอทเคพวกนี้
ผมอยากลองนะเนี่ยแต่แบบไพ่มัน
นุกเดี๋ยวคลิปมันเร็วเดี๋ยวคลิปมันจะจบเร็ว
เอ ผมมี A เหรอ
ใจเย็นๆเออะไรเออะไร นั่นไง
A5
นู่น AK ดำปี
ตั้งไงเพื่อน ผมฝัด A5 ดอกจิก2 อัน
โอ้โหใครไปรู้ ใช่ป่ะ
โอ้ผมกะแล้วผมคิดแล้วผมจะต้องเล่นน่ะ
ใจเย็นหน่อยอีกคลิปอีกยาวไกลจะรีบเททิ้งทำไม
เนี่ยคุณบอมอ่ะคุณบอมขาดผมท่านผู้ชมเป็นไงทำไมผมฝัดผมได้กินคือแบบว่าโอ้โหเกือบ 200,000นะมั้งดอกเมื่อกี้เนี้ย
คุณอย่ามา คุณอย่ามาพึ่งโชคชะตาแบบนี้อย่ามาพึ่งเกมนี้อย่ามาพึ่งโชคชะตาแบบนี้
เป็นกว่าดิ
มันกินได้ไม่นานเพื่อน เราต้อง
ผมพูดเลย อ้าวหมอบเฉยก็ผิดผมจะไม่เชื่อคุณ
อ่า ตอนนี้มีลุ้นครับคุณนุกมอบไปแล้วผมถือฝัด หลามครับผม
บอกเลยว่าตาหน้ามีกับเทเทอย่างเดียวเลย
ถือฝัดหลามอยู่ ผมถือฝัดหลามอยู่ จิ้มไปหน่อยครับมีลุ้นรอ
ตรงนี้นะครับเขาถือตังค์เท่าไหร่โอ้โห
จิ้มไป 7K
5M ว่ะ
ผมถือฝัดหลามอยู่
กินไม่หมดแน่วันนี้ดูทรง
หมอบหมดเลย ถือฟัดหลามไง
อืม
รอหลามเข้า นะ ตอนนี้เราต้องเอาทุนเราคืนมาก่อน <laughs>
ไอ้คนรวยนะครับรูปหมานะครับเขาถือ 5M ถ้าไพ่เขาไม่ดีเขาไม่เทอ่ะดูทรงแล้ว
เขากะเทวัตอย่างเดียวลูกหมาเนี่ยเขากะเทวัต
ก็คือเขา เขาเป็นพวกเทวัต
ถ้าไพ่สวยเทหมดเลย
ใช่ใช่
กุกกลิบ
โอ้466 ครับผม
กลิบ ผ่านไปก่อน โอ้โหยตอง
โอ้ย 26ฮะ
อ่ะ รอใบหนึ่งเผื่อฟูเฮาโอ้โหย อยากได้อยาก ใครถือเอก็น่าจะกินไม่น่าจะมีใครมีสี่มีหกสองไม่น่าจะมีใครถือ
ใครมีสี่มีสองก็สบายมีสองก็กิน
ไม่มีอ่ะไม่มีหรอกถ้ามีคนเทแล้วแหละ เนี่ย
อ้าวได้เฉย
คุมใหญ่คุมใหญ่ไง
ตัวคุมใหญ่เฉย
อืม
ได้อย่างงงๆนะผู้ชม
โอ้โห 10K มอบเลยดีกว่า ตอนนั้นเทมา 10K เอาเรื่อง ตอนนี้ตามทุนอยู่80,000
โอ้โหคนนี้ 10K นี่มีตังค์นะจาก 11M
ดู โอ้โห ไม่มีอะไรโอ้โหเป็นงั้นวันนี้ถือ11 ล้านโอ้โห
ผมคู่แปดเล่นนะผมเล่นผมคู่แปด
11ล้านก็ประมาณ 2,500 2,700
โอ้ทักมา 2K หมอกครับมีคนสู้ครับเอาอะไรฮะ เอ้ยลุ้น straight ได้นะครับลุ้นเรียงได้นะครับถ้าเรียงก็ต้องคือเรียงติดต่อ5 ใบโอ้ย
เอาแล้ว 20,000 แม่มแม่มมีหน้าโอ้โหสเตท
โอ้ย straight ครับแบ่งกันครับ
แม่ม ถ้าติดไม่เข้าเนี่ย
แบ่งกันครับแบ่ง
ดวงดีจัดสนุกอ่ะ
อืม
แม่มแม่มใครเทต้องตามเนี่ยไพ่ขนาดนี้นั่นมาเลยนั่นน่ะลูกหมามาแล้วน่ะ
ใช่
พวก A K A แม่มโอ้โห
ไพ่เราไม่ดี
A 10ก็เทว่ะเอาเรื่องว่ะ คนนั้นกินเลย
ไพ่ไม่ดีครับเลยไม่กล้าเล่นเนี้ย
A 10 A 10ก็เทคนนั้นอะ แค่ A คุมอะ
เขาเทหมด
ก็เทแล้วอะ
ใช่แค่เขามีเอคุณเขาเอาหมดเลยแล้วนะ
เราดูไว้เราจำไว้ว่าเขาเล่นยังไงเราต้องจำไว้ทุกคน โอ้มันแค่2,000เองตามไปขำๆเพื่อมันมาแบบ
ไพ่ไม่ดีครับ
5 3ใบเงี้ยเราโชคดี5 5 5เงี้ย ไม่มีเลย ตามขำๆ คนนี้คิดนิดนึงเทมา6น่าจะมีแจ็ค น่าจะมีแจ็ค จะมีแจ็ค เราไพ่ไม่ค่อยสวยเลยอ่ะแล้วไง เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหย
เฮ้ยโอ้ยเอา
เอา
จิบกดผิดกดผิด
ไอ้ดูเล่นด้วยว่ะ ตามไปดู
กดผิด
มันต้องตามไปดู
แล้วเสี่ยวคนรวยกระแทกมาที่เป่งเลยเนี่ย
เสี่ยวหมามากใช่ หุย
นั่นไอ้นี่กระแทกมา
นุก
สู้ไปแล้วต้องสู้อ่ะผมพูดเลยผมสู้ไปแล้วผมต้องเอาอ่ะ
ถึงกับล่มจมมันนะตาเนี้ย นุกกระบอมถึงกับล่มจมมันนะบอกเลยอะเฮ้ย
จมผมจมแน่
เบาๆจมเหมือนกัน โอ้เรียบร้อย
จมว่ะ โอ
ถือคู่เก้า
้
เอา
เอาได้เฉย
เอา <laughs> นุกถืออะไรนุกถืออะไร
57แดง
แค่นี้57แดงทำไมตามอ่ะ
ก็บอกว่ากดผิด ก็ยังพูดอยู่เลยว่ากดผิดกดผิด
57แดงทำไมตาม เอาว่ะ
บอกว่ากดผิด
เกิดเลยว่าตานี้ตาเดียวจะเที่ยวคนรวยคนเดียวแล้วเทอัดอ่ะ
เออ
จริง
คุณบอมแม่งสุดว่ะ
ตอนนี้ถือ K8 ด้วย
โอ้
น่ากลัวเนี่ยกลัวกระแทกมัน ถือ K8 โอ้ยนุกมาว่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
เอ็ดเลยไปสู้สองคนอัดเลยอัดเลย
เขาเรียกว่า เชิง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 ก่อนเชิง มันพอดไป ดินไป เบาๆโอ้ยมาแล้วมาแล้ว320,000ไหม
โอ้ย เกือบ straight นะใครมีสิทธิ์มีอะไรได้ straight แล้วนะเมื่อกี้เนี้ยนี่ขาดตัวเดียวนะ
โดน เอานุกเมาอีกเหรอ
ออกไพ่ไม่ดีครับไพ่ไม่ดี
นี่ถือ68เพื่อสเตท ขำๆถือขำๆอะ ลุ้นคนนี้เทงเดียวไพ่เนี่ยผม
ผม ติดกับสามไม่ได้ดอกเดียวกันด้วย
เนี่ย ลูกหมาเนี่ยไม่เล่นอะไรเลยนะรอเทไพ่สวยอย่างเดียว
ไพ่สวยไพ่มีเอเมื่อไหร่แล้วก็จัดเมื่อนั้นอ่ะ
เพียงว่าเล่น
สอง
สไตล์แบบว่าไม่ได้คิดอะไรไง
สอง โอ้ย
ไพ่สวยก็เทอย่างเดียว6 แมม
โอ้คนนี้เทมายัดเลยฮะ
วันนี้มิว320,000แล้ว
ไม่เบอร์โทรไอ้ผมหายไปใส่แล้วหน้า
ไป ไม่เป็นไร อยู่นี่ไง คิดอยู่
นี่ครับ
อะไรครับคนนี้คิดนานอ่ะคิดนาน อ้าว
ผมจบไปคุณบอมเป็นไงบ้าง
นุกมีคู่ 7มีคู่7
ผมไม่มีคู่อะไรเลยถ้าผมเล่นนะ
ถือ7 แจ็ค
ลองไปดูก็ได้
อย่างดูคนมีเคน่าจะทบมา
ครับ ทีละนิดๆน้อย
เช็คไงเช็คให้คนมอบไปก่อน
ๆเดี๋ยวผมจะเกงสักทีสองทีก็จะไปดีหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะว่า
ป๊าบ เข้า เนี่ยเข้าหลามเนี่ยไม่รู้ว่าคนที่ตามเนี่ยกำลังที่ตามมานี่ล้อหลามอยู่เปล่าถ้าเทมาหนักแสดงว่าอาจจะล้อฝัดหลามอยู่
อยากลองวัดสักที
4K อ่ะ ไม่ก็ต้องมี K ไม่เอา
ตามไปดูตามไปดู
ไม่ตามไม่ตาม
ตามไปดู
เนาะ น่าจะรอฝัดขอตัดสินใจตามมันต้องมีอะไรแน่ๆ
ก็ไม่แน่เสมอไป
ใจเย็นอันนี้แบบวิเคราะห์กันหนักๆเลยนะไม่เหมือน9K นะเทอย่างเดียว
เฮ้ย
<laughs>
ใช่ มันจะไม่เหมือนเก้าเกนะท่านผู้ชม
โอ้เอาว่ะ มีตัวว่ะ แต่ไม่บอกหรอกตัวอะไรแต่อันนี้มันรอฝัดดำได้เนี่ยน่ากลัว รอฝัด
เราฝัดดำน่ากลัวมาก
ทำไมหมาถึง ละครับเผลอก็ไอ้คนข้างๆผมเนี่ยครับมันรอฝัดดำอยู่
11K เลยเหรอครับท่าน
ไม่บอกหรอก <laughs> โอ้ย <laughs> เฮ้ยไอ้นี่แม่งชอบมีอะไรอยู่เรื่อยเลยวะอะไรวะเอาตามไปดู
เอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยนุก
ให้มันรู้กันไป
มึงตองเหรอ
ให้มันรู้กันไป
มึงไม่ตองมึงไม่ได้กินกูนะกูบอกก่อน
ไอ้เหี้ย เอามาตาย
<laughs> ไอ้ดวงหมดตูด โอ้ยโดนกูกิน
และคือผมตัวคุมใหญ่กว่าแล้วคือมันไปเข้าตัวสุดท้ายท่านผู้ชม
ก็บอกว่าทำให้ตองไม่ได้กินหรอกนะ
โคตรซวยอ่ะซวยจริงๆอ่ะสองตัวเดียวอ่ะ
เอาเปล่า เอา อีก50เป้าเอาอีก50เป้า
พอคลิปนี้พอก่อน
อ้าวโถทิ้งบอมซะแล้ว เอา
นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
<laughs>
เปิดหัวด้วยเท็กซัส EP แรกนี่คือแบบว่า
โดนกินว่ะเอาเรื่องว่ะ
ไม่ค่อย work นะครับ นะครับต้อง พลาดที่เดียวจริงนะครับพลาดที่เดียวจริง
อุ้ยเฮ้ยนุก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 
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้คุณนุ๊กไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาลงทุนใหม่
นุก นุกช่วยบอมลุ้นด้วย บอมรอ straight flush eight
หน้านะครับสำหรับนี้ ลากันไปก่อนเดี๋ยวดูของไพ่หน้านี้ของคุณบอมนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็
โอ้โหเอ็ดไม่เฮ้ยรอ straight flush
ฝากติดตาม ช่องคุณนุ๊กพาเพลินกับช่อง
เอ
Bomfibi ด้วยนะครับสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
โดนแม่ม บ๊ายบายัจ้าจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายนะนุกโอ้ยชิปอร่อยจังเลยอ่ะ
บ จ้าจ้า
ชิปอร่อยมากเลยอ่ะนุกเอ๋ย นี่
มันเรามาปวดคุณบอม
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไป
ขออนุญาตไป ทำธุระส่วนตัวก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมา
โอเค ผมมาปิดคลิปแล้ววันนี้มาเรียกน้ำจิ้มไม่เฉยนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็มาเล่นให้ดูกันขำๆก่อนเดี๋ยวจะมี
จอยกันใหม่
EP หน้าจะสลับกันระหว่าง 9K เท็กซัสนะครับใครที่เล่นเท็กซัสด้วยก็มาดูกันได้นะเกมนี้เป็นเครือของโบย่าเหมือนกันนะครับก็สนุกเหมือนกันนะอันนี้จะได้คิดๆหน่อยนะแต่ตัวชิปจะแพงกว่าเยอะเลย M ละ250 บาทนะครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าฮะเดี๋ยวรอ ดูไพ่ก่อนผมรอ5อยู่ตัวเดียว โอ้โห2เข้าไม่มีอะไรเลยโอเคฮะ วันนี้เรากำไรมา 200K ฮะ 200,000 นะครับ ก็ประมาณนี
ทุน ทุนผมทุนผม
่เซียนไพ่เท็กซัสชนะได้ 220K จำนวนไพ่ ที่เล่นไป 24 รอบได้มา 200,000 ก็ประมาณ 50 กว่าบาทนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าฮะ วันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย